สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับที่เป็นคำถามมาบ่อยในการที่เขาดูวิดีโอมาแล้วก็ยังเป็นคำถามว่าไอตัวของจุลินทรีย์ต่างๆ ที่เวลาเราคุยในเรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์เจ้าปวก จุลินทรีย์อะไรที่อยู่ในคลิปวิดีโอของผมนะครับเขาก็ถามกันมาว่าระหว่างจุลินทรีย์เนี่ย เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ระหว่างใช้กับใบและใช้ทางดินนะครับ ใช้แบบไหนประสิทธิภาพดีกว่า วันนี้มาสรุปผลกันให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยความหมายความเข้าใจก็คือ ไม่ใช่ ทั้งธาตุหลักและธาตุรอง ของที่พืชจะต้องการนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ทำไมพอเราใส่จุลินทรีย์ไปแล้ว ต้นแตกใบกระฉูดแตกใบ ใหม่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนที่เราจะมาเข้าสู่กันฟังว่าไอ้แตกใบมันเป็นยังไง แล้วผลที่มันได้ยังไงนะครับ อันนี้คือผมได้มีการกระตุ้นในเรื่องของจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงเข้าไป เดี๋ยวมันมีตัวอย่างวางอยู่ อันนี้ราดนะครับราดรดนะครับ ทุกๆ 7 วันสังเกตเห็นไหมครับ เพราะว่าหลังจากการตัดแต่งกิ่งเนี่ยผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราดรดเข้าไปนะครับ มันก็จะกระตุ้นในเรื่องของแตกใบใหม่ออกมานะครับ รวมทั้ง ก็บางครั้งเนี่ยเราต้องการให้มันออกดอกก็คือเราก็จะปรับใหม่นะครับ ก็คือเราจะให้เป็นพวกของฮอร์โมนไข่อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับ จริงๆฮอร์โมนไข่ก็เป็นจุลินทรีย์ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ให้ไปในดินแล้วเนี่ยตัวของจุลินทรีย์ลงไปทำงาน แล้วส่งผลต่อพืชออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเนี่ยแตกใบออกมาบานเลย นะครับ เพียบเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็มาวางให้ดู2อันนะครับ พอดีผมกำลังจะเอาจุลินทรีย์ผสมน้ำแล้วก็จะไปราดรดลงดินนะครับ แต่ก็คือขาดไม่ได้เลยว่าพอนึกได้ปั๊บ ตรงนี้มันจะต้องเป็น ความรู้อีกความรู้หนึ่งที่คนอยากรู้ ต้องได้รู้นะครับ ก็คือ หลังจากที่เรา ผสมหรือว่าหมักจนได้ที่แล้วนะครับ จุลินทรีย์พร้อมที่จะเอาไปทำงาน จุลินทรีย์บอกแล้วนะครับ ไม่ใช่ ธาตุหลักธาตุรองทั้ง16หลัก แต่ส่งผลอย่างนี้ก็คือ เวลาเราเอาไปใช้อย่างนี้นะครับ เราผสมน้ำจุลินทรีย์อาจจะเป็นถ้าเอาแบบว่าดินเสื่อมโทรมากๆ แล้วเราต้องการเอาไปปรับเพื่อให้ดินดีๆนะครับ เราก็อาจจะใช้ความเข้มขึ้นมาหน่อยประมาณ ซึ่งมันไม่มีผลเสียนะครับ แต่ถ้าไปราดเพียวๆเนี่ยอาจจะมีผลเสียก็คืออาจจะปรับขึ้นมาอาจจะใช้เป็นประมาณ500มิลลิลิตรต่อน้ำ20ลิตร แล้วก็ผสมแบบนี้นะครับ ผสมแบบนี้ แล้วก็ เราก็เอาไปราดลดลงดินก็คือให้ผ่านดินแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นฮอร์โมนนมสดนะครับ แล้วก็ เป็นจุลินทรีย์นั่นแหละด้วยนะครับ ก็คือเวลา คือถ้าพูดง่ายๆก็คือ มันมีที่มาก็คือว่าจุลินทรีย์ที่เราใส่เข้าไปก็คือจุลินทรีย์บาซิลัสนั่นเองนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์บาซิลัสเนี่ย เวลาใส่เข้าไปแล้วมันไปช่วยในเรื่องของการย่อยสลายมีธาตุอาหารให้ แล้วก็ย่อยสลายตัวของ พวก นมพวกอะไรต่างๆ พวกนี้ ที่เราตั้งชื่อว่าฮอร์โมนนมสด ก็เพราะว่ามันมาจากการที่เราใช้นมสดมาเป็นส่วนผสม แล้วก็มีกากน้ำตาลมีน้ำตาลมาในส่วนผสม มันก็เอามา ประกอบแล้วจนได้เป็น ฮอร์โมนที่เราเรียกฮอร์โมนนมสด ในแต่ละตัวจริงๆฮอร์โมนนมสดถ้าหาในเรื่องของการ ให้ธาตุอาหารพืชฮอร์โมนนมสดไม่มีอยู่ใน ฮอร์โมนที่อยู่ตรงตามที่เขาเรียกว่าอยู่ใน list รายการนะครับ ซึ่งถ้าให้ยกตัวอย่างอาทิเช่น ฮอร์โมนออกซินนะครับจิบเบอเรลลินเนี่ยพวกนี้จะเป็นฮอร์โมนที่ อยู่ตามที่เรียกว่า มีเขาเรียกว่าชัดเจนที่เขามีบันทึกไว้ แต่ฮอร์โมนนมสดมันเกิดจากการที่เราเรียกมาจากการที่เราหมักนั่นเอง แต่ตัวนี้เวลาเราผสมแล้วมันจะเป็นจุลินทรีย์ชั้นเลิศในการที่เราเทลงไปในดินทำไม ระหว่างการใช้จุลินทรีย์ทางใบกับทางดินนะครับ ที่วันนี้ผมมาสรุปให้ฟังก็คือว่า ใช้ทางไหนได้ผลดีกว่ากันก็คือ จากการที่ผมได้มีการพิสูจน์ใช้เนี่ยก็คือ ใช้ทางดินจะได้ผลกว่า เพราะว่าอะไรทางดินเนี่ยพอเราใส่ไปแล้วนะครับ มันซึมลงไปในดินแบบนี้ พวกใบไม้ใบหญ้าที่มันอยู่ตามใต้ดินที่เราแบบพรวนดินแล้วมันไปอยู่ใต้ดินเนี่ย จุลินทรีย์พวกนี้มันจะไปย่อยสลายนะครับทำให้มันผุพังลงไปนะครับ แล้วพอย่อยสลายแล้วมันก็จะกลายเป็นธาตุอาหารกลับมาให้ต้นไม้ สังเกตง่ายๆถ้าเราให้จุลินทรีย์ต่างๆ ยิ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยให้ลงไปในดินทำไมมัน โอ้ไม้แบบพรึบสีเขียวมาเหมือนที่ผมพาไปดูต้นไม้หนาตะกี้ ก็เพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้มันลงมาทำงานอย่างดีก็คือพอไปลงปุ๊บมันก็ไปย่อยสลายพวกใบไม้พวกปุ๋ยที่ตกค้างอยู่มันก็ปลดปล่อยตัวของธาตุอาหารที่ตกค้างในดินส่งไปให้ต้นไม้ต้นไม้ก็ดูดขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปปรุงอาหาร มันก็จะแบบพรึบเป็นสีเขียวนี่คือ เขาเรียกว่าข้อดีของจุลินทรีย์หรือประโยชน์ของจุลินทรีย์นั่นเองก็คือว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นปุ๋ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นธาตุรองแต่มันเป็นพระเอกก็คือลงไปทำให้ ดินมันดีขึ้นสังเกตง่ายๆถ้าใช้จุลินทรีย์ไปเรื่อยๆลองขุดในดินดูเราไม่ต้องเลี้ยงไส้เดือนเลยนะครับไส้เดือนจะเข้ามาทำงานก็คือเป็นนักขุดเป็นนักพรวนต้นไม้ให้เราอยู่ที่โคนต้นไม้ของเราเองเพราะว่าอะไรไส้เดือนเองเนี่ยก็มากินธาตุอาหารมาช่วยย่อยพวกเศษไม้ใบหญ้าพวก ที่มันอยู่ด้านล่างนะครับก็เขาจะย่อยธาตุออกมาแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นมูลไส้เดือนไม่ต้องไปซื้อมูลไส้เดือนอะไรก็คือเราเลี้ยงไส้เดือนอยู่ในดินของเรานะครับก็ถ้าให้ผมสรุปผลก็คือใช้ทางใบก็ได้แต่ก็คือว่า เราเขาเรียกว่าใช้ทางใบใช้ไปหมดไวแต่ใช้ทางดินใช้ไปแล้วอยู่ได้นาน ก็จะทำให้พืชได้อาหารได้นานขึ้นด้วยแล้วก็ดินเราก็จะดีขึ้นด้วยแต่ถ้าให้ทางใบนะครับก็อย่างน้อยๆวันแรกพอได้เข้าไปนะครับมันดึงธาตุอาหารไปใช้เนี่ยถูกแดดถูกอะไรเนี่ยมันก็ เยอะเสื่อมสลายออกไปนะครับเพราะว่าแดดก็ ประมาณโดนที่ใบปุ๊บธาตุอาหารที่เราอยู่บนใบเนี่ยมันก็จะเสื่อมหรือว่า เสื่อมสลายของมันออกไปตามธรรมชาตินะครับแต่ถ้าอยู่ทางดินเนี่ยมันก็จะเก็บกับเขาเรียกว่า กักเก็บไว้ได้นานนะครับก็วันนี้มาจูนหรือว่ามาทำความรู้ความเข้าใจสำหรับการใช้ฮอร์โมน หรือว่าจุลินทรีย์นะครับก็ใช้ทางดินกับทางใบทางไหนใช้ได้นานกว่ากันก็วันนี้คิดว่าเป็นวิดีโอที่ทำสรุปมาแล้วนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันเพื่อที่จะได้ ปรับความรู้ความเข้าใจให้ตรงกันและเอาไปใช้ได้อย่างถูกวิธีวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ครับ หอมจน คุณนายแพทมากินเนี่ย ฮอร์โมนนมสดหอมมากเลยตากล้องกินบ้าง